สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะครับ ตอนนี้แก้วมางาน Experience นะครับของ Samsung Galaxy S22 Series นะครับ ตอนนี้อยู่หน้างานแล้วนี่ อยู่หน้างานแล้วนะครับ อีกประมาณ 10 นาทีก็จะได้เข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนก็จะได้ดูการแบบว่าทดลองใช้งาน Samsung Galaxy S22 Series ไปพร้อมๆกับแก้วเลย ไปดูกันครับ
ปกติแล้วเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยเราปกติเราถ่ายทีละเลนส์นะคะ
ตั้งได้ว่าแอปไหนหรือว่างานไหนที่เราใช้บ่อยๆเราอาจจะชอบเกิดความ
วันนี้เข้ามาอยู่ในงาน Experience นะครับของ Samsung Galaxy S22 Series นะครับ แล้วเครื่องที่แก้วถือในมือตอนนี้ ก็คือ Samsung Galaxy S22 Ultra 5G นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าตัว body งานออกแบบหรือว่างานดีไซน์ในมุมต่างๆเนี่ย อันนี้คือไม่มีอะไรจะต้องแบบ พูดจริงๆ เพราะว่ามันดีมากจริงๆนะครับ ตัวอลูมิเนียมที่เอามาใช้ในการทำเฟรมภาพเนี่ย ก็จะเป็นอลูมิเนียมในเกรดที่เอามาใช้ทำพวกรถถังหรืออะไรแบบนั้นเลยนะ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยก็ใช้ Gorilla Glass Victus Plus นะครับ ซึ่งเป็นกระจกที่แข็งแรงที่สุดแล้วนะในอุตสาหกรรมของสมาร์ทโฟนในวันนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งเลยที่แก้วได้ไปลองมาแล้ว แล้วรู้สึกว่าประทับใจมากนะครับ คือทาง Samsung เนี่ยครั้งนี้เขาได้ชูเรื่องของการ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายภาพเนี่ยในที่แสงน้อยนะ แล้วก็เมื่อกี้ได้ไปลองมาแล้วนะครับ ก็พบว่า เขาไม่ได้พูดอะไรแบบเกินเลยนั้นไปเลยอะคือมันทำได้ดีจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายภาพ portrait เวลากลางคืนนะครับ ด้วย Samsung Galaxy S22 Ultra นะ อยู่ในมือแก้วแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกันเลย โอเคเลยนะ ทั้ง skin tone ทั้ง white balance เวลากลางคืนเนี่ย แล้วก็เรื่องความคมก็ถือว่า ตัดขอบได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็การถ่ายวิดีโอในเวลากลางคืนเนี่ย ในเรื่องของการจัดการ noise แล้วก็การสั่นเนี่ย น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ เพราะว่านอกจากจะมี white balance ที่แม่นยำแล้วเนี่ย เวลาถ่ายภาพวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายวิดีโอในเวลากลางคืนเนี่ย เรื่องของ noise เรื่องของอะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะต้องให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ Samsung Galaxy S22 Ultra ตัวนี้ ทำได้ดีมากจริงๆนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็สำหรับใครที่คิดถึง Note Series นะครับ Samsung ก็ได้ใส่ปากกากลับเข้ามาแล้วนะ อยู่ในนี้เองนะครับ นั่นก็คืออยู่ใน Samsung Galaxy S22 Ultra 5G นะครับ อยู่ตรงนี้เลยปากกาอยู่ตรงนี้นะ Feeling ของปากกาก็ถือว่าได้รับการปรับปรุงขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ น่าสนใจมากทั้งในเรื่องของ ตัวงานดีไซน์ของตัวปากกานะครับ ที่แทบจะเหมือนเขียนลงไปบนกระดาษแล้วอะอันนี้คือแบบทำได้ดีจริงๆนะ นี่นอกจากนั้นนะครับ ในงานเนี่ยก็ยังมี Samsung Galaxy Tab S8 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว S8 ธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นตัว Plus นะครับนี่เป็นตัว Plus นะ แล้วก็อันนี้ตัว Flagship ตัวท็อปสุดเลยก็คือจะเป็นตัว Ultra นะครับ ตัวนี้ใหญ่มาก เรียกได้ว่าใช้แทนแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กได้เลย อันเนี้ยแกรู้สึกว่า อยากได้ <laughs> นะครับ แล้วก็ที่อยู่ตรงนี้นะก็จะเป็น สีต่างๆนะครับของ Samsung Galaxy S22 Ultra นะ สีเขียวอันนี้ดูดีมากเลย อันนี้สีขาวนะครับ แล้วก็สีที่แก้วไปลองถ่ายเมื่อกี้ก็คือนี่สี Red Burgundy นะครับ แล้วก็อันนี้สีดำ แล้วก็ในส่วนอื่นๆก็จะเป็น S22 Plus แล้วก็ S22 ธรรมดานะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ชักจะถูกใจ Samsung Galaxy S22 Ultra ตัวนี้กันมาขึ้นบ้างไหมครับสำหรับราคาเปิดตัวของ Samsung Galaxy S22 Ultra นะ จะอยู่ที่ 39,900 บาทนะครับ ในรุ่นที่เป็น ROM 128 RAM 8 GB นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาในตัว 256 GB นะ ก็จะเป็น 43,900 บาท แล้วก็ตัว 512 GB ก็จะอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy S22 Plus นะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 128 GB ราคา 34,900 บาท แล้วก็ตัว ROM 256 GB นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 36,900 บาทนะครับ แล้วก็น้องเล็กสุดนะ Samsung Galaxy S22 ตัวธรรมดานะครับ ROM 128 จะอยู่ที่ 29,900 บาท แล้วก็ ROM 256 ราคาจะอยู่ที่ 31,900 บาท ก็ถือว่าทำราคามาได้ค่อนข้างดีนะ ใกล้เคียงกับปีที่แล้วเลยนะครับ ถ้าทุกคนสนใจเนี่ยก็สามารถไปจองกันได้แล้วนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นเพียบเลยจากทุกเครือข่ายเลยนะครับ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นโดยตรงจากทาง Samsung ด้วยนะ ก็ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ